สวัสดีครับ ผมอาทิตย์สิทธิโชคไตรทิพย์ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมล่องเรือส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ยลวิถีของดีมืองหนองหาร ไปกับวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครครับ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงวิถีชีวิตของชุมชน ที่อาศัยบริเวณรอบๆริมหนองหารจังหวัดสกลนครครับ และตอนนี้นะครับผมก็ได้แวะมาสักการะหลวงพ่อพระองค์แสนและพระธาตุเชิงชุม ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนออกเดินทางครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสระพังทองครับสระพังทองนะครับเป็นสวนสาธารณะที่ชาวจังหวัดสกลนครนะครับใช้ออกกำลังกายและใช้ทำกิจกรรมต่างๆครับและที่สำคัญนะครับก็เป็นจุดที่เราใช้ขึ้นเรือในการออกทริปเที่ยวในวันนี้ด้วยครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครครับท่านสิบเอกหญิงกรวรรณสุมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับวันนี้เราจะล่องเรือไปเที่ยวไหนกันดีครับท่าน
วันนี้นะคะก็จะเป็นทริปท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีของดีมืองหนองหารสกลนคร เชื่อมโยงวิถีชุมชน 3 ชุมชนด้วยกันนะคะ
ครับผม
ชุมชนแรกก็จะเป็นชุมชนบ้านท่าแร่นะคะ ชุมชนที่ 2 ก็จะเป็นชุมชนบ้านท่าวัดเหนือ แล้วก็ชุมชนที่ 3 จะเป็นชุมชนบ้านแป้นนะคะ
ครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับงั้นเราไปชมกันเลยครับไปกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสวนบัวครับสวนบัวนะครับเป็นสถานที่ที่รวบรวมบัวหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับไว้เพื่อให้ประชาชนและนิสิตนักศึกษาค้นคว้าและเที่ยวชมครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่นนทกรชลาลินหรือพี่โอสวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โอครับช่วยแนะนำสวนบัวให้เรารู้จักได้ไหมครับพี่
ยินดีครับครับอุทยานบัวตรงนี้นะครับมีพื้นที่มากกว่า 50 ไร่นะครับตั้งมาตั้งแต่ปี 2553 นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เฉพาะที่เป็นสวนบัวเนี่ยกว่า 10 ไร่มีบัวมากกว่า 70 สายพันธุ์นะครับ
ครับ
งั้นท่านที่มาเที่ยวสวนบัวนะครับนอกจากจะมาชมความงามเสร็จแล้วยังได้ชมองค์พญานาคเผือกนะครับให้ท่านมาสักการะนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นสถานที่ตั้งของคณะประมง
ครับผม อ่า
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สามารถมาดูเรื่องฟาร์มจระเข้นะครับ
ครับผม
แล้วก็สามารถมาออกกำลังกายได้มาปั่นจักรยานได้นะครับแล้วก็มาถีบเรือนะครับให้อาหารปลาได้นะครับแล้วช่วงขากลับอย่าลืมครับอุดหนุนสินค้าของชุมชนทางสกลนครของเรานะครับ
ครับผมเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แวะชมความสวยงามของสวนสาธารณะดอนเกินที่ชุมชนท่าแร่กันสักหน่อยครับและต่อจากนั้นนะครับเราก็จะแวะไปสักการะศาลพญาสุวรรณพิงคารที่ชุมชนบ้านแป้นกันต่อครับ
ค่ะน้องอาทิตย์คะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเกาะดอนสวรรค์แล้วนะคะซึ่งเป็นดินแดนมหัศจรรย์แล้วก็เป็นแหล่งที่มีศาสนาโบราณสถานนะคะที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะคะถ้าใครมาที่สกลนครแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องมีโอกาสจะต้องได้มาที่นี่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะดอนสวรรค์นะคะน้องอาทิตย์
ครับผม
ค่ะเกาะแห่งนี้นะคะได้ชื่อว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์กลางหนองหานเมืองสกลนครเลยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นแหล่งที่มีโบราณสถานที่เราเรียกว่าสิมโบราณค่ะวันนี้นะคะเราจะพานักท่องเที่ยวนะคะได้มาสักการะและก็ไปชมความงามของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของป่าไม้มีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ที่สำคัญนะคะน้องอาทิตย์
ครับผม
คอหวย พลาดไม่ได้นะคะที่นี่
อ๋อ <laughs>
มีตำนานต้นตะเคียนคู่ด้วยค่ะวันนี้เราจะได้ชมกันนะคะ
ว้าว ครับ
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ
ครับท่านครับหลังจากที่เราเข้าไปสักการะสิมโบราณแล้วเราจะไปดูอะไรต่อครับท่าน
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดู ต้นตะเคียนทองนะคะซึ่งเป็นต้นตะเคียนคู่นะคะ
ครับ
มีอยู่เป็นคู่แล้วก็ถือว่ามีอายุน่าจะเป็น100 ปีขึ้นนะคะ
เมื่อออกจากเกาะดอนสวรรค์นะครับ เรือก็จะล่องผ่านโบสถ์บ้านจอมแจ้ง ซึ่งเป็นโบสถ์คริสต์หนึ่งเดียวที่อยู่ท่ามกลางวัดพุทธครับ ต่อมานะครับ เรือก็จะล่องผ่านไปเรื่อยๆ จนถึงประตูน้ำสุรัสวดี ซึ่งเป็นสถานที่ที่กักเก็บน้ำหรือว่าเป็นแหล่งเก็บน้ำก่อนที่จะปล่อยลงสู่แม่น้ำโขงครับผม เรือได้เลาะริมฝั่งเพื่อให้เราได้แวะชม ศาสนสถานโบราณวัตถุเอวขันธ์ที่วัดป่าเอวขันธ์วิปัสสนาวาสบ้านท่าวัดเหนือ ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครครับ วัดป่าเอวขันธ์เป็นวัดที่เก่าแก่มานาน ต่อมานะครับก็ได้พังทลายลง เพราะว่าอายุไขและขาดการสนใจดูแลรักษาของคนรุ่นต่อๆมา แต่ก็ยังมีร่องรอยนะครับ พอที่จะให้เราได้เห็นเค้าโครงเก่าอยู่บ้าง แต่วัตถุโบราณที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือพระแท่นเอวขันธ์ส่วนประวัติความเป็นมาของพระแท่นเอวขันธ์ใครเป็นผู้สร้าง สร้างมาจากไหน สร้างมาเมื่อไหร่ ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมล่องเรือท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีของดีเมืองหนองหานไปกับวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครครับวันนี้นะครับผมก็ได้มาเปิดโอกาสใหม่ๆนะครับหรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองมาเที่ยววันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่านสิบเอกหญิงกรวรรณสุมาศนะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครที่มาเป็นเกียรติในการนำเที่ยวในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ สำหรับทริปการท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีของดีเมืองหนองหานสกลนครนะคะทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครเราจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนหากท่านสนใจที่จะมาท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีของดีเมืองหนองหานก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่เพจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับในโอกาสหน้านะครับเราจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ท่องเที่ยววิถีไทยไปกับวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ บ๊ายบาย